ปีนี้เรามากันภายใต้แนวคิด From a New Normal to a New Futures ค่ะ ซึ่งเราได้มุ่งเน้นนะคะสำหรับผู้ประกอบการที่มีศักยภาพด้านสินค้า มีความใส่ใจในแบรนด์นะคะ แล้วก็มีความพร้อมที่จะก้าวสู่ระดับสากลค่ะ ซึ่งในสถานการณ์การค้าปัจจุบันนะคะถือว่าเป็นในเรื่องของ New Normal ด้วย โดยการบูรณาการกับหน่วยงานภาครัฐอื่น ๆนะคะ ที่จะช่วยส่งเสริมนวัตกรรม และก็พัฒนาสินค้าที่สำคัญค่ะ ทุกท่านจะได้นำมาต่อยอดส่งเสริมศักยภาพในด้านกลยุทธ์ในการสร้างแบรนด์ค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะสำหรับผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการนี้นะคะ ก็จะส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าที่มีอัตลักษณ์ค่ะ แล้วก็มีช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ ซึ่งเราแบ่งเป็น สาม กลุ่มสินค้าหลักๆนะคะ นั่นก็คือกลุ่มสินค้ากลุ่มเกษตรอาหารค่ะ กลุ่มสินค้าสุขภาพความงาม และกลุ่มสินค้าหัตถกรรมไลฟ์สไตล์นะคะสำหรับการที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะ